โรงเรียนบ้านเจาเหนือเป็นสถานศึกษาที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ควบคู่ไปกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของนักเรียน คำว่าเรียนดี มีความสุข เป็นหัวใจสำคัญที่โรงเรียนยึดถือ และนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาทั้งด้านวิชาการและการพัฒนาทักษะชีวิตของเด็กๆ และนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาทั้งด้านวิชาการและการพัฒนาทักษะชีวิตของเด็กๆ ทุกคนสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้โรงเรียนบ้านเจาเหนือให้ความสำคัญกับการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่อบอุ่นและปลอดภัย นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากครูผู้สอน และมีโอกาสแสดงออกถึงความสามารถในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการกีฬาศิลปะ หรือกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต เช่น การทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหา และการสื่อสาร โรงเรียนได้นำเทคนิคการสอนที่หลากหลายมาใช้เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน เช่น การเรียนรู้แบบ Active Learning ที่นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ การใช้สื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย และกิจกรรมเชิงปฏิบัติที่ช่วยให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงนอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการที่เชื่อมโยงความรู้ในห้องเรียนเข้ากับชีวิตประจำวัน ความสุขเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้นักเรียนมีแรงบันดาลใจในการเรียน โรงเรียนบ้านเจาเหนือให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและนักเรียน รวมถึงการส่งเสริมความสามัคคีในหมู่เพื่อน เพื่อให้โรงเรียนเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองที่ทุกคนรู้สึกอบอุ่นและทำให้นักเรียนมีความสุขในการมาโรงเรียนทุกวัน ด้วยการยึดถือแนวทางเรียนดี มีความสุข โรงเรียนบ้านเจาเหนือสามารถผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพ ทั้งด้านวิชาการและคุณธรรม ศิษย์เก่าหลายคนสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้รับ ไปพัฒนาตนเองและชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านเจาเหนือจึงไม่ใช่เพียงสถานที่เรียนรู้ แต่เป็นพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจที่ช่วยหล่อหลอมเด็กๆ ให้เติบโตเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในชีวิตโรงเรียนบ้านเจาเหนือคือสถานที่ที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ด้วยความสุข และเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบในทุกมิติ ทั้งด้านวิชาการ คุณธรรม และทักษะชีวิต ด้วยแนวทางเรียนดี มีความสุข ด้วยความใส่ใจจากครูผู้สอนและความสัมพันธ์อันดีในหมู่เพื่อน โรงเรียนบ้านเจาเหนือจึงไม่ใช่แค่สถานศึกษา แต่เป็นพื้นที่ที่ช่วยสร้างอนาคตให้เด็กๆ ได้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขอย่างแท้จริง